สวัสดีครับ ผมเล้งจาก C.T. Intertrade นะครับ ก็วันนี้ผมจะมีเครื่องมานำเสนออีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็นเครื่อง วันนี้ไม่ใช่เครื่องกลึงนะฮะเป็นเครื่องเจียราบนะครับผม นี่ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ ว่าจะเป็นเครื่องเจียราบตัวไหนนะครับ ครับ นี่ครับ เครื่องเจียราบ ยี่ห้อเกรดนะครับ เป็นขนาด 400x700 นะครับ อันนี้แม่เหล็กจะเป็น แบบถี่นะครับจับงานละเอียดค่อน จับงานได้ละเอียดนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเส้นถี่มันก็จะจับงานชิ้นเล็กๆ ได้ดีกว่าเส้นห่างนะครับผม แม่เหล็กใหญ่เลยตัวนี้ นะครับ เครื่องใหญ่มากตัวนี้ เดี๋ยวลองไปชมการทำงานกันนะครับ เดี๋ยวมาลองเครื่องดูนะครับ เดี๋ยวลองที่แม่เหล็กก่อนเลยฮะสวิตช์นะครับ เป็นลูกศรนี่ ดูดคลาย มันมีเร่งด้วยว่าดูด มากดูดน้อยแค่ไหน เร่งกระแสอะไรครับอันนี้ตัวคลายฮะ เดี๋ยวลองดูดนะครับ อันนี้ลองดูด อันนี้ยังไม่ดูดนะฮะ มาดูดปึ๊บ แน่นเลย แน่น หักไม่ออก โอเค ต่อไปลองเปิด นี่หัวนะครับ นี่นะฮะหัวหมุน นี่ตัว ไฮดรอลิก อันนี้ปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำเรายังไม่ได้ใช้ ปิดก่อน เปิดไฮดรอลิกนี่เปิดวาล์วฮะ ตัวนี้เป็นตัว เร่งความเร็ว นี่ครับ อันนี้กดขึ้นลงนะครับ ขึ้นลงที่หัว นะครับ ขึ้น ลงนะฮะลงกดปุ่มเดียวไม่ได้นะครับ มันจะ safety ไว้ต้องกด2ปุ่ม นี่ฮะ ต้องกด2ปุ่มพร้อมกัน โอเค นี่ก็จะเป็น manual auto ครับ ถ้าเป็นบิดฝั่งนี้ก็ นะครับ แน่นจัง โอเค นี่เป็น manual พอกดปุ๊บก็จะตามมือ นี่เข้าออก ถ้าเป็น auto ฝั่งนี้ ก็ กดสตาร์ทปุ๊บ นะครับ โอเค เมื่อกี้เราปิด volume อยู่ นี้เดินเข้าออกตาม volume ที่เรา เร่งไว้นะครับ เดินมากเดินน้อย มีตัวตั้ง limit พอมันเตะปุ๊บมันก็จะเดินกลับนะฮะ เดินเร็วนิดนึงจะได้เห็นชัดเจน แตะปุ๊บกลับแล้ว แต่แล้วปกติเจียงานจริงก็จะไม่ได้เดินเร็วขนาดนี้นะครับ อันนี้เราทำให้ดู โอเค ก็ระบบก็จะไม่มีอะไรมากนะครับก็จะเป็น เจียชิ้นงานหน้าเรียบนะครับเจียลง เดินเข้าเดินออก อย่างเงี้ยครับ ดูด้านหลังเครื่องนะครับ อันนี้เป็นไฟ ภายนอกนะครับ308แปลงเป็น220 3สายนะครับ หม้อแปลง ไฟเข้าเป็น310ออกเป็น210เข้าเครื่องนะครับ นี่พอปั๊มน้ำไอ้ ตัว รองขี้ฝุ่นนะครับ อันนี้หินใหญ่เลยนะฮะ เดี๋ยวยึดหัว เปิดหินให้ดู ใส่หินได้ใหญ่เลยมีตัวกรีดมีกรีดหินด้วยนะครับ โอเค ปั๊มน้ำมีโคมไฟส่องสว่างนะครับผม ก็ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับผมมาลองเครื่อง ลองเทสงานได้นะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับ